ค่ะคุณแม่คะพอดีว่ามีคำถามค่ะอยากสอบถามคุณแม่ว่าคำว่ายกขึ้นมาเป็นธรรมอันนี้คืออะไรคะแม่
ค่ะ คือถ้าในศาสนาพุทธอะถ้าเห็นทุกข์ก็คือเห็นธรรม ถ้าเราเห็นทุกข์ทุกข์เราทุกข์อะไรอยู่อะหมายความว่าเราเจอทุกข์อะเราทุกข์เรื่องอะไรอยู่ ทุกข์เรื่องหนี้สิน เป็นหนี้สินเพราะอะไร เราค้าขายถูกต้องเปล่า ทุกข์เรื่องไม่มีที่จะอยู่ แล้วเราเคยมีที่อยู่อยู่หรือเปล่า <laughs> ทุกข์เรื่องเป็นโรคร้ายเป็นโรคร้ายเพราะปู่ย่าตายายเรามี เคยเป็นหรือเปล่าเนี่ยความทุกข์เนี่ยยกขึ้นมาเป็นธรรม แล้วก็ความทุกข์ที่แบบไม่ได้อย่างใจอยากมีอะไรแล้วไม่ได้มีอันเนี้ยมันเป็นความโกรธหรือเปล่ายกขึ้นมาเป็นธรรมธรรมของพระเจ้าก็คือทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยกขึ้นมาเป็นธรรมหมายความว่าความอยากที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยมันเป็นตัณหา
เหมือนเป็นการเปลี่ยนวิธีคิด
เปลี่ยนวิธีคิดไม่ใช่เปลี่ยนวิธีคิดล่ะเข้าไปมองอย่างแยบยลเลยว่า
ไปมองอย่างมีสติ
อ๋อใช่เอาสติไปมองอย่างแยบยลเลยว่าอ๋อ นี่เรา อยากได้มากเกินไป เห็นคนอื่นมีแล้วเราอยากมี
อืม
เห็นคนอื่นเป็นแล้วเราอยากเป็นแล้วมันไม่ได้อย่างใจ เราก็เลยรู้สึกทุกข์ เหมือนกับลูกเนี้ยมีลูกแล้วก็ลูกไม่ได้อย่างใจอย่างเงี้ยอันนี้มันยึดมั่นถือมั่น พอให้ชีวิตลูกมาแล้วก็คือ ลูกจะมีชีวิตยังไงเราคอยเป็นผู้ถ้าหากพ่อแม่มีคุณธรรมนะลูกก็จะมีคุณธรรม แต่นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุญกับกรรมนะว่าคุณทำอะไรเลี้ยงลูกมา คือมันอยู่ในเส้นทางอันประเสริฐนะที่แม่พูดเนี่ยพูดเรื่องของพี่ของพี่น้อยหน่าเนี่ย คืออ่า ทุกข์คือความไม่สบายใจว่า ทำดีมาตลอดเรียนโดยไม่ได้ลอกมาตลอดที่บ้านประกอบอาชีพสุจริตตลอดไม่ได้คดโกงใคร แต่ทำไมเรียนจบแล้วไม่มีงานทำความทุกข์ตรงนี้ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจแม่แจ้งเหตุให้ให้เห็นทุกข์เลยว่าทุกข์คือคุณเป็นแบบนี้ คุณตายแบบนี้เพราะทุกข์ที่คุณมีคุณผิดศีลผิดธรรม
ที่มันทุกข์เพราะว่ามันไม่เคยเห็นความผิดจากปัจจุบันแม่ก็เลยย่กเอา
ใช
ความที่เป็นเหตุจากอดีตที่เคยทำมา
ใช่
ยกขึ้นมาให้พี่เขาดูว่าถูกไหมคะแม่
ใช่ ใช่
อ๋อ
คือพี่เขาไม่เคยเคยไม่เคยรู้เลยว่า เอ้ยไม่ใช่ไม่เคยรู้ไม่เคยทำเลยว่าอะไรคือความชั่ว
อืมเขาก็เลยมองหาว่าเออเราก็ไม่เคยทำอะไรที่มันไม่ดีแล้วทำไมมาเกิดความทุกข์ในเรื่องแบบนี้
เออ ใช่ ใช่ใช่
ก็น่าจะประสบความสำเร็จเพราะว่าเรียนถึงระดับปริญญาโท
โท
ปริญญาตรีแต่ว่าทำไมไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานชีวิต
เนี่ยโท ใช่ ใช่ใช่แล้วก็แบบว่าเขาก็หาเขาก็เขาก็ค้นหาเราว่าเพราะอะไร
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เพราะความสามารถไม่ใช่เพราะกรรม พุทธเจ้าสอนให้เชื่อกฎ กฎแห่งกรรมแล้วก็ให้เชื่อ คือถ้าถ้าปฏิบัติธรรมนะท่านให้หยุดสังสารวัฏหยุดสังสารวัฏคือหยุดกิเลสในปัจจุบันเนี่ยหยุดกิเลสในปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามีสติเจริญสติปัฏฐานสี่นะสติปัฏฐานสี่ กำหนด รู้เท่าทัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเอาชนะมันให้ได้อะถ้ามันโลภก็ให้รู้ทันว่าโลภแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนที่พอเวลาเราไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระก็จะบอกว่า หายใจยุบหนอพองหนอ่ถ้าเราอยู่ในกรณีที่เราโลภเราก็โลภหนอ
ใช ใช่
แล้วก็
ไม่ใช่กรณีลูกความคิดที่มันขึ้นมาปรุงแต่งในขณะที่นั่ง
ค่ะ
นั่งแล้วแบบว่าหลับตาเพลินๆแล้วกำลังหลับตาเพลินๆแล้วเลขศูนย์มันผุดขึ้นมา นี่เป็นความโลภนะแล้วก็ปรุงแต่ง
อย่างนี้หวยมาใช่ไหมคะแม่
หวยมาเลยหวยมาเลยอันนี้ไม่ใช่
มาลอง อันนี้จ
คือเห็นอะไรที่ขณะนั่งนะนะถ้าเรานิ่งมากมันก็จะเห็นนะคะความนิ่งของสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้าค้นพบ
ำค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นไหมถ้าเกิดว่าเราเกิดโลภแล้วเราเกิดมีสติก่อนที่เรานั่งสมาธิดีกว่าไหม
มันจะต้องมีสติควบคู่กันไปทั้งตอนก่อนนั่งและหลังนั่งไม่ใช่ คือแต่ให้รู้เท่าทันในขณะนั่งไม่ว่าคุณจะเจออะไรอย่างที่แม่นั่งนะแม่เอาแม่เป็นตัวอย่างนะแม่ไม่ใช่คนเก่งแต่แม่ชอบศึกษา
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
ไม่ว่าแม่เห็นอะไรแม่ไม่จับเลย แม่ไม่จับแม่ไม่สนใจเห็นก็สักแต่ว่าเห็น คือไม่จับไม่สนใจ เข้ามาก็ออกไป ถ้าถ้าแม่ไปจับ แม่ก็เป็นบ้าพอดีเพราะมันเห็นเยอะ
อืม
คือคืออะไรก็แล้วแต่อาจจะตาเขม็นนะถ้าตาฝาดีก็แล้วถ้าเป็นชาวโลกอ่ะตาเขม็นตาฝาโอ้จะได้ลาภ
อืมขวาร้ายซ้ายดีเออ
เอาถ้า อ่าถ้า ถ้าตาซ้ายเขม็นอู้ตายหาวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ปรุงแต่งเกินไปมันมันต้องอยู่กับปัจจุบันแบบมีสติไม่ใช่อะไรเข้ามากระทบหน่อยก็เป็นบ้าไปแล้วอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ เมื่อคืนฝันว่าคนเอาตังค์มาให้ซื้อหวยใหญ่เลยเงี้ยโอ้โหมันไม่ใช่ฝันดีแค่ไหน
ต่อนะคะแม่พอดีเมื่อกี้แบตหมด
แม่พูดไปถึงไหนอ่ะ
เมื่อกี้แม่พูดบอกว่าฝันดีแค่ไหนก็ต้องตื่น
ใช่คืออย่าใช้ชีวิตแบบความฝันนะความฝันว่าจะถูกลอตเตอรี่ว่าง ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหรือที่สองอะไรถ้าเราไม่ได้ทำบุญมาถ้าเราไม่เคยสร้างกุศลมา ฝันได้ไหมมันเป็นความสุขหนูก็ฝันไปเถอะแต่แม่แม่ไม่ฝัน แม่ไม่ฝันแม่ว่าใช้ชีวิตแบบฝันมันเสียเวลา ใช้ชีวิตแบบมีความฝันมันเสียเวลา คือ เขาให้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันประเสริฐที่สุดมันสามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง คือทำได้ทุกอย่างเลยนะแต่ว่าไปเป็นเทวดายังต้องรออนุโมทนากับเราเลยนะเพราะเทวดาทำเองไม่ได้
อืม
ถ้าคุณจะเป็นพระอาทิตย์คุณเป็นได้ไหมอ่ะ
ก็ไม่ได้
แม่ถามหน่อยดิถ้าหนูจะเป็นพระอาทิตย์หนูเป็นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะแม่
ถ้าถ้าเป็นพระอาทิตย์หมายความว่าคนที่จะเป็นพระอาทิตย์ได้ จะต้องมีความสว่างทางปัญญาเหมือนพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยมีสัพพัญญูอย่างเงี้ยนี่คือพระอาทิตย์
อืม อืม ค่ะ
ถ้าหนูมีเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเวลาหนูจะทำชั่วพูดชั่วอย่างเงี้ยเพื่อนคอยตักเตือนเงี้ยคือพระอาทิตย์ที่ทำให้หนูสว่างไปในทิศทั้งแปดทิศทั้งสี่เงี้ย
อ๋อ
เนี่ยคือเปรียบเทียบเปรียบเทียบแล้วก็การมีชีวิตมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
อืม
แม่เข้ามารักษาศีลจริงๆเลยนะตอนที่หลวงพ่อปรีชาท่านชวนนะ แม่เข้ามาตอนนั้นอายุแค่สามสิบเก้านะ แม่ว่าพอมาถึงวันนี้นะแม่น่าจะบวชตั้งแต่สิบขวบ
อืม
มันช้าไปแต่ว่า
รู้สึกเสียดายเวลา
มันเสียเสียดายเวลาแต่พอพอมาถึงมาถึงณวันนี้แม่คิดว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้แล้วก็ โดยทำได้โดยไม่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 ยากก็คือ มีสติ <laughs> มีสติแล้วศึกษาเรียนรู้สมาธิเพื่อให้มีสติที่แนบแน่น ศึกษาเรียนรู้ว่าจะมีชีวิตยังไงที่มีความสุขและไม่ต้องติดกรรม หนูว่าไงอ่ะ
ถ้าถ้าถามของหนูก็เหมือนว่า ศีลห้าช่วยในเรื่องทำให้เราไม่สร้างกรรมมากขึ้น
ใช่
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้เข้าใจมากว่า ก็เข้าใจกันแบบพื้นฐานว่าข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่ประพฤติผิดในกามข้อสี่ห้ามพูดปดข้อห้า ห้ามดื่มสุราเมรัยแต่ว่าพอได้ฟังจากคุณแม่บรรยายเทศน์ก็ได้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปอีกว่าแค่พูดเชือดเฉือนพ่อแม่ผิดศีลทั้งข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสี่
ใช่
ใช่
ใช่ เพราะศีลศีลห้าละเอียดมากในการดำเนินชีวิตเรา ถ้าเราทุจริตแล้วก็ผิดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ เราไม่ได้เป็นคนฆ่านะ เราเลี้ยงให้เขาฆ่าเรารับกรรมห้าสิบ
ค่ะ
คนฆ่าเอาไปห้าสิบ แล้วถ้าเกิดเกิดเป็นสัตว์ละแล้วไป เจอคนที่ใจ ไม่เป็นทุนของบุญน่ะไม่มีทุนของบุญน่ะ สัตว์เหล่านั้นจะได้มีส่วนของบุญหรือเปล่าไอ้ที่เวลาที่แม่ทำเนี่ยแม่ทำอาหาร ถวายอาหารจะมีกุ้งหอยปูปลาอะไรก็แล้วแต่ ก็ให้เขามีส่วนในบุญ สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ที่ข้าพเจ้าเอามาทำบุญ คือแผ่เมตตาให้เขาได้บุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะว่าเขาไม่ได้มีกายสังขารมาเข้าวัดเองได้มาฟังธรรมเองได้
ใช่ใช่ไม่มี
แต่ว่าเขากลายมาเป็นกำลังให้กับผู้ที่ปฏิบัติ
ใช่เขามาเป็นกำลัง ถามว่าทำไมพระเจ้าไม่ห้าม ทำไมพระเจ้าไม่ห้ามคนลากปลา ทำไมพระเจ้าไม่ห้ามให้คนไม่ไม่ฆ่าสัตว์ มีมีอยู่วันหนึ่งพระเจ้าเดินบิณฑบาต ไปที่ชายทะเลแล้วเจอชาวประมง ชาวประมงก็แบบย่างปลาเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ใส่บาตรพระเจ้า แล้วก็ถามพระเจ้าว่า ข้าแต่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ใหญ่ท่านจึงไม่ตักเตือนว่าข้าพเจ้าไม่ให้ข้าพเจ้าเบียดเบียนสัตว์ พุทธเจ้าก็ว่า เมื่อใดที่ท่านมีดวงตาเห็นธรรมเมื่อนั้นท่านก็จะเลิกฆ่าสัตว์
ไม่บังคับใคร
เพราะว่าการเบียดเบียนมันไม่สิ้นสุด
ค่ะ
เมื่อเมื่อท่านเป็นผู้เบียดเบียน ท่านก็จะถูกเบียดเบียนต่อไป ฟังธรรมแล้วเป็นโสดาบันเลยนะ เลิกเป็นชาวประมงเลย
สาธุ
อันนี้เหมือนกันแม้จะพูดให้คนเป็นคนดีเหรอ หนูพูดดีนะ เขาอยู่ในอารมณ์กรรมอ่ะคนที่พูดไม่ดีอ่ะ ทุกวันที่เกิดอารมณ์ของกรรมนะมันก็จะทำให้โลภอารมณ์ของกรรมทำให้โกรธอารมณ์ของกรรม มันทำให้หลงทุกอย่างมันเป็นกรรมแล้วก็ยังมีกรรมที่เกิดการปรุงแต่งขึ้นไปให้มันปี๊ดขึ้นไปอีก ธรรมของธรรม ธรรมของพี่นาเนี่ยพี่นาเขาไม่เชื่อเรื่องบาปบุญเพราะว่าเขาไม่ได้ทุกข์ คือเขาประสบความสำเร็จอะแต่เขาข้องใจว่าความสำเร็จ ที่เขาได้มา <laughs> ทำไมมันไม่มีจริง ความสำเร็จไม่มีจริงคือ สำเร็จแล้วไม่มีงานทำคือสำเร็จไม่มีจริงนะ
อืม
เออ แม่อนุโมทนานะคะคน คนที่ดูก็ แม่คิดว่าไม่มากก็น้อยล่ะที่พวกหนูจะต้องได้อะไร แต่ว่าหากทำกรรมอะไรไว้ก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกละอายเกรงกลัวต่อบาปอยากแก้ไขมีทางออก รักษาศีลแปดแล้วไปเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ต้องมหาสติปัฏฐานสี่เท่านั้น สามารถแก้ไขได้แต่ละชาติแต่ละชาติหนึ่งลมหายใจดับโกรธได้ ก็ใช้กรรมได้ชาติหนึ่ง หนึ่งลมหายใจในขณะหนึ่งลมหายใจมีความหลงขึ้นมา แล้วรู้เท่าทันยกขึ้นมาเป็นธรรมดับได้อีกชาติหนึ่ง หายใจเข้าแล้วหายใจออกอีกหนึ่งลมหายใจมีความโลภเกิดขึ้น แล้วพิจารณาธรรมยกขึ้นมาเป็นธรรม ความโลภดับลงไปได้อีกหนึ่งชาติ คือแต่ละหนึ่งบัลลังก์นะถ้าเรารู้เท่าทันแล้วก็ยกธรรมขึ้นมา มันจะสว่างแล้วตัวปัญญามันจะเกิดทำให้เราสามารถชดใช้ได้ ครั้งละเจ็ด ครั้งละเจ็ดชาตินะลูก
อืมแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติ
หนูหนูหนูฟังแม่นะ
จ้ะ
หนูเห็นหญ้าที่สนามหญ้าไหม
ค่ะ
หนูไปเด็ดเอามาเจ็ดใบเนี่ยมันยุบไหมลูก
ไม่ได้ยุบหรอกค่ะแม่ <laughs> ยังเหลือเยอะเลย
มันต้องเพียรทำไปเราเกิดมาแล้วไม่รู้กี่แสนชาติอันนี้วิปัสสนากรรมฐานเราไปเรียนรู้หลักมา
ค่ะ
เราไปเรียนรู้วิธีการมาแล้วเอามาใช้วิธีการเหล่านั้นเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน พอจะโกรธก็กำหนดโกรธไว้ พอจะพูดก็กำหนดไว้คืออะไรที่กำหนดไว้มันเป็นธรรมหมดอะค่ะ พอพอเรารู้เท่าทันสิ่งที่มันเกิดขึ้นมีสติยับยั้งกรรมก็ไม่เกิดอันนี้แม่อนุโมทนานะ สาธุ
สาธุค่ะ อนุโมทนากับคุณแม่นะคะขอบคุณคุณแม่คุณแม่มากนะคะ
คุณมาก
คุณแม่ค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าเบื่อแม่นะแม่แม่ไม่ได้แม่ไม่ได้ทำตรงนี้อ่าแม่ทำตรงนี้เนี่ยเพราะปีนี้แม่เขียนหนังสือไม่ไหว ทุกปีจะต้องเขียนหนังสือเล่มหนึ่งนะปีนี้ก็เลย ใช้แบบนี้ให้ทุกคนได้ได้ดู แล้วก็ ทบทวนไปนะคะบุญทั้งหมดในในทั้งหมดทั้งสิ้น จากการรักษาศีลให้ทานเจริญภาวนาให้ทำเป็นทาน ส่งผลให้ทุกท่านที่ดู มีส่วนในบุญของแม่ชีด้วยนะคะ ขอบุญนี้จงเป็นแสงสว่างนำทางให้ท่านประสบความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ด้วย อริยสัจสี่ของพระพุทธองค์จงเป็นเครื่อง ยังฐานะอันประเสริฐให้ท่านทั้งหลาย ด้วยเถิด
สาธุ ขอบคุณค่ะคุณแม่
ดีมาก